ใบเตยเริ่มต้นใหม่กับดีเจแมนแต่ไม่จดทะเบียนแจงดราม่าฟิล์มให้เคลียร์กันเอง หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันทวีสินเปิดใจว่าอย่าขาดกับดีเจนักแสดงหนุ่มแมนพัฒนพลกุญชรแต่ยังคงสถานะพ่อแม่ของน้องเวทมนต์ลูกสาวแต่หลังจากที่ดีเจแมนถูกปล่อยตัวจากเรือนจำทั้งคู่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งจนหลายคนสงสัยในสถานะว่าเป็นอย่างไร ล่าสุดใบเตยมาร่วมงานเปิดตัวรายการ The Celeb Wars สงครามเซเลบทางช่อง Workpoint เลยสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวรวมทั้งถามถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างดีเจแมนและนักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ด้วย ตอนนี้ดีเจแมนกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเป็นไงบ้าง ก็ต้องปรับความเป็นครอบครัวกันพอสมควรหลักๆเราก็โฟกัสที่น้องเวทมนต์เหมือนเขาก็มีความสุขมากตั้งแต่วันที่พี่แมนกลับมาแต่เราก็ต้องปรับในการดูแลลูกผลัดกันคนละไม้คนละมือช่วยกัน balance ความเป็นครอบครัวให้มันเหมือนเดิมมากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาอะไรมาเยอะมากพอวันนี้มันกลับมาเป็นเหมือนต้องนับหนึ่งใหม่มันก็ต้องมีการดูแลหลายๆอย่าง หลักๆคือการแบ่งหน้าที่แล้วก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักว่าใครไปรับไปส่งใครดูแลใครตื่นเช้าไปส่งลูกรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะต้องมีการพูดคุยทั้งกับใบเตย และพี่แมนด้วยต่างคนต่างทำงานค่ะพี่แมนปรับตัวยากไหม เอาจริงๆพี่แมนปรับตัวได้ไวมากๆเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรใดๆเลยความเข้มแข็งเขามีเยอะมากๆในความเป็นผู้ชายก่อนหน้านี้ก็หย่ากันตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ไม่ได้มองในเรื่องของกระดาษหรือว่าในเรื่องของใบสำคัญของการหย่าหรืออะไรในมุมใบเตยณวันนี้พอกลับมาเราก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักถ้าลูกมีความสุขณวันนี้เรายัง balance ของความเป็นครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบใบเตยก็อยากให้ประคับประคองไปอย่างนี้อยู่เพื่อความสุขของลูกค่ะไม่ได้กลับไปจดทะเบียน ไม่ค่ะตอนนี้ก็คือใช้คำว่าสามีภรรยาได้แต่แค่ไม่ได้จดทะเบียนใช่ใช่ค่ะปรึกษากับพี่แมนแล้วเอาจริงๆไม่ได้มีการปรึกษาอะไรเลยเราทำทุกอย่างในแบบสิ่งที่ตามความรู้สึก และเป็นธรรมชาติในการกลับมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนนี้ขอโฟกัสที่น้องใช่ค่ะโฟกัสที่น้องโฟกัสที่งานแล้วการเริ่มต้นกับชีวิตครอบครัวแบบใหม่ในการดูแลทุกๆอย่างสำหรับคนในครอบครัวค่ะหลักๆก็คือลูกแหละที่ต้องแบ่งหน้าที่กันเยอะมากต้องวางแผนกันเยอะมากค่ะขอถามถึงเรื่องของพี่แมนและนักร้องฟิล์มรัฐภูมิ หัวเราะโหขอไม่ตอบในเรื่องนี้เพราะเอาจริงๆใบเตยแทบไม่ได้ทราบเรื่องราวเบื้องลึกเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของเขาทั้งสองคนแต่คิดว่าในอนาคตพอเวลาผ่านไปก็คงทำให้อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างคลี่คลายไปในทางที่ดีหรือเข้าใจกันมากขึ้นเอาจริงๆไม่ค่อยได้คุย detail ตรงนี้กับทั้งสองฝั่งเพราะรู้สึกว่ามันเลยจุดที่ใบเตยจะ control อะไรหลายๆอย่างได้แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราโดยตรงแล้วเพราะว่าในวันที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเราก็ไม่ทราบว่าการสื่อสารของเขาทั้งสองฝั่งในหลายๆปีที่ผ่านมาเป็นแบบไหนเป็นยังไงเราก็เพิ่งมารู้ณจุดๆนั้นก็เลยรู้สึกโอเคก็ขอปล่อยผ่านเลยแล้วกันเอาฉันออกไปจากตรงนี้หัวเราะเราอึดอัดไหม คือความเป็นคนกลางค่ะคนหนึ่งก็พี่ในวงการที่โหเจอกันมาตั้งแต่เด็กอีกคนหนึ่งก็แฟนมันก็เอแล้วทำไมต้องมาตีกันไม่เข้าใจหัวเราะก็คิดว่าเดี๋ยวเวลาคงทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นแล้วกันค่ะความสัมพันธ์กับฟิล์มยังเหมือนเดิม คือไม่เคยมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเลยกับพี่ฟิล์มก็เหมือนรู้จักตามผ่านผ่านมาสิบห้าปีที่เคยรู้จักกันแบบไหนนะวันนี้ก็ยังเป็นพี่ชายเหมือนเดิมที่น่ารักมากๆคือเรื่องปัญหาต่างๆเราก็รู้สึกว่าบางทีชีวิตความเป็นใบเตยใบเตยต้องแยกแยะอะไรเยอะมากเลยเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยก็เลยรู้สึกว่าปัญหาใครปัญหามันแล้วกันเนอะก็คิดว่าปลายทางก็คงอยากให้เวลาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นค่ะได้คุยกับเขาไหม คือจะบอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้แทบไม่ได้คุย detail กันเลยเพราะตัวพี่แมนเองเขาค่อนข้างจะ protect ว่าเดี๋ยวตรงนี้เขาจัดการเองให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปเขาก็คงเข้าใจด้วยแหละว่าเราเป็นคนกลางมากๆก็ไม่อยากให้เรามากระทบเอาจริงๆหนูก็รู้สึกว่าเราก็เครียดเยอะมากๆแล้วกับชีวิตที่ผ่านๆมาถ้าจะให้เป็นกาวใจเราก็เต็มที่ไม่รู้จะกาวใจยังไงเอาจริงๆเป็นเรื่องที่งงในงงหลายๆอย่างมากก็รู้สึกว่าโอเคความเป็นชีวิตใบเตยต้องปล่อยผ่านได้แล้วก็มาโฟกัสที่งานทำงานหาเงินตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีๆกว่าเรื่องของคนอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นไปให้เขาจัดการกันเองใบเตยก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าณวันนี้ก็ยังงงกับหลายๆอย่างแต่ในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขามีอะไรแบบนี้กันมาเวลาผ่านไปก็คงทำให้อะไรหลายๆอย่างแบบไปคุยกันหลังบ้านหรือไกล่เกลี่ยกันอะไรยังไงเราก็คงแล้วแต่พวกเขาเลยวี